อ่ะนี่ไงระเบิด
แม่
ยิงอะไรพี่
ระเบิด
ใคร
ยิงระเบิด
โอ้ย
เฮ้ยเข้าแล้ว เอ้าไอ้เหี้ย
ผีตบ
ไอ้เหี้ยทะลุกำแพงเข้ามา มีตัวอีก
พี่ดิมถ้ามาขับรถเอากระเป๋าไข่ไปด้วยได้ไหมพี่
หมดแล้วเหรอ
ไม่ไม่ยังไม่หมดแต่ว่าเผื่อ ออกอีกแล้ว ล็อกอีกแล้วจะไข่ไปกี่ล็อกวะเนี่ยวันนี้
ไม่เว้ยถึงมาเติมไม่เรื่อยอะ นานๆไปข้างในบ้านมันล็อกมันจะหมด
มันไม่มีคนกันบ้านแน่เลยตอนเนี้ย
เฮ้ย กูปีนสเต็กไอสัตว์เมื่อกี้ สเต็กมันลอยบั๊กอยู่เหี้ยแล้วมันปีนได้ นี่เนี่ยปีนเขาปีนเขา
เอ้ยเออว่ะ
ปีนสเต็ก
ปีนสเต็ก ไอ้สัส
ถ้ายืนได้นี่กูบอกเลยว่าโกงสัตว์
สเต็กที่สับเสร็จใช่ไหมพี่
เหี้ยคุยเลยเนี่ย ฮะ
สเต็กที่สับเสร็จหรือว่ามันก็เด้งกลับมา
สับเสร็จแล้วเป็นชิ้นเล็กๆเนี่ย
มันบั๊กลอยกลางอากาศใช่ไหม
เออ แล้วปีนได้ใช่ โหถ้ายืนได้นะกูจะบาเบิดลงไปที่ข้างหน้า
ไปกี่วันเนี่ย
โอ้มีคนอยู่ตรงหน้าปะ
มีมันรอเติมล็อกอยู่
มึงก็บอกแม่เขาไว้แล้วกันกูรำคาญแล้วก็ไม่ต้องมาถามกู
โอเค กูเข้าไปยิงให้
เข้าไปไงวะโบ
ยิงตรงหน้าไอโอมอ่ะ
เรื่องมึงเนี่ย อย่าให้เขามาถามกูนะกูปวดหัว
ไม่ไม่แน่ใจนะ
เออ กระสุนเยอะไม่ต้องกลัว
พิงไปเที่ยวแล้วไงเดี๋ยว
ออกอีกแล้ว
กูไปปาระเบิด
ไม่รู้ไปไหนเอาคอมไปด้วย
ล็อกอีกแล้ว
ฟิลเหมือนเหมือนพวกพกโน้ตบุ๊กมา
ตาย
เฮ้ย
เฮ้ยเย็ด
อ่า
โต้ไอสัตว์
แม่เม็ดเดียว
เพื่อน
เฮ้ยออกอีกแล้วไอ้เหี้ยสองทีติดเลย
กูโปปะเนี่ยกูโปปะเนี่ยกูโปปะเนี่ย
กูต้องเอาไปอีกปะเนี่ย
Deadshot ปะ หรอ หรอหรอฮัลโหล
อ่า
Deadshot ปะฮัลโหล
อะไรนะพี่
โบมีใคร
Deadshot ใช่ไหมโอเค
ใช่สิ
แสดงว่าอยู่แค่คนเดียว
เฮ้ยเย็ดแม่
อ่า
โฮมรัน
กูต้องเอาอีกไปอีกปะเนี่ยที่ไข่อะ
ศพมันกิ้งยังให้กูปาระเบิดปะ
เอามาพี่เอามาพี่
เผื่อกระเป๋าล็อกมันจะพัง
ไอสัตว์มองไปนึกว่าคนเหี้ยเศษเนื้อพี่เทปาขึ้นไปไอสัตว์ กูนึกว่าชุดเต้าไปเหี้ยเอ้ย
เอา
โฮมรัน
เฮ้ย
แอดมินมา
ใช่อ่ะมาอีกแล้ว
มาไหม
เออ
เสียงหลุดอีกแล้ว
เออ
ปล่อยมันเถอะมันก็มาดูแล้ว ซีเรียสอะไร
แต่มัน
อ๋อ มันหาของโปรไอ้โบ
หืม
โอ้หรอ
ผมมีคลิปอะ
อะไรของมึงเออ
เออ
ไม่เป็นไร
มันไปอยู่ตรงที่มึงยิงมันอะ
เอ้าแล้วผมค้างเลยพี่ค้างแบบทำอะไรไม่ได้เลยตอนเนี้ย
แอดไม่ได้บอกไม่ได้พูดอะไรก็แต่เอามาดูเฉย
อืม
ค้างว่ะ
ทางเราเตะเหรอ
อุ้ย
อุ้ย
โอเคพี่ชายขอบคุณมาก
แทบร่วง
โอ้จอไข่แม่งสว่างจ้าเลย
สว่างจ้าโหสว่างมีมารยาทซะด้วย
ดูดิ
จ้า
เรียกอะไรเปล่า ไม่มีนะ
เฮ้ย
รถไม่ล็อกเหรอวะ
ล็อกพี่ล็อก
ก็คันนี้มันไม่ล็อกอะไอ้สัตว์
โอ้ยจะได้อยู่แล้ว ไม่ มันออกมาอีกแล้ว
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ไม่รู้อ่ะ
ปาระเบิดเข้าไปเอาว่า โดนกระเป๋านะเว้ย
กูมีระเบิดลูกหนึ่งอะมึงถอยดิ
โอเค
กูต้องกดยังไงวะเนี่ยชิป G เหรอวะ
ชิป ชิปจี
โดนเพื่อนตายกู
ไม่รู้อะกูหลบแล้วอะ
เข้าอยู่
ไม่ตาย
หนีไปได้
ใช่ไม่ตาย ไม่โดนเหี้ยอะไรเลยเมื่อกี้
เฮียเมื่อกี้โคตรฟุกเลย เปาะแรกไปเลย
เชี่ยแล้วหน้าล็อกไม่โหลด
เอ้า ไขได้ไงวะ
ออกมาแล้ว ก็ยังจะสว่างอีกนะ
เฮ้ยกูมี flare ว่ะไอ้เด่น
แหลกเองเลย
อุ้ยอุ้ยกูโดนยิง
จากไหนข้างหลัง
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ดี
น่าจะ เอส วี ดี อ่ะปืนกากอ่ะ
เฮ้ยเหมือนไอ้นี่นะชักนะ
เฮ้ย ล็อกไม่โหลด
อืม กูปา flare ไปแล้ว
ไม่ใช่ขวามาอีกไอ้สัตว์ต้องประมาณทิศ N N E นี่
กู ข้างหน้า โอ๊ย
เจอรถเราปะวะไอ้เหี้ย
กูโดนสองนัด เจ็บ
เด่นยังมองมันไม่เจอพี่
อยู่ต้นไม้หลังหลังตัวโอ้โหสี่สี่สี่อันไอ้เหี้ยกูตายแน่ ปาระเบิด วัด
เฮียต้นไหนวะ ยังไม่เห็นเลย อุ๊ย ตายซะมั้ง
เสียงก็ใช่นะ
น่าจะต้องตายว่ะ แม่งมองไปคือแบบไม่เห็นมันนะไอ้เหี้ยแต่มันเห็นกูไง
แล้วอยู่ตรง
เหี้ย
ใช่เพราะ
แสงไง
แล้วภาพไปหมด
ว่ามันเห็น มันเห็นมันเห็นมึงก่อนไง
อืมตาย
ตายอ๋อเตะ
เลือดตกตายยิงโดนกูสองนัดอ่ะ
พี่อยู่สูงกว่ามันอะมัน
เดือดร้อนเกิน
มันอยู่หลังต้นไม้เลย
เห็นอยู่แล้วล่ะ
ชื่อ
อยู่แถวๆบนเนินเขานั่นแหละ ห่างเรานิดเดียวเองไม่ไกล
ใช่ใช่นิดเดียวนิดเดียวเมื่อกี้เห็นลูกกระสุนลอยมาอยู่ เฮ้ยอย่าข่วนไอ้แมวเหี้ยนี่
แอดมิน warp มาป่ะนี่ warp ไม่แอบยิงป่ะนี่
ชื่ออะไรพี่
ยังยิงกูอยู่เลย
อืม
S
ไม่ขึ้น
เอ็น ดับเบิลยู พี่
เสียงมันค้าเก้าแปดนะ
ไม่
เกิดสามแยกพอดี
มันรัวกว่านะ
เอ วี ดี
ยังไม่ขึ้นเลย
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
เสียงปืนชัก
ยังไม่ขึ้นเลยคือฟีดอะ
เตะไปดีกูตายไปแล้ว
หึ
เอส ดี อะนะ
กิ้วเกินหลังไปเลยวะ
ทาง เอ็น ดับเบิลยู อะ
มันปลาไอเด่น
เออ
ออกช่วยเฮียเด่นก่อน
กูออกซ้ายขวาไม่ได้เลยขากูเจ็บอยู่
เฮ้ยใครปาระเบิด
อุ้ยเฮียระเบิดลงข้างหน้าเลย
อุ้ย ไอ้เหี้ย โดนระเบิด
ระเบิดโดนตัวเองวะ
เหี้ยแม่งแล้วกูวิ่งอย่าง อย่างบ่อยตรงนี้ไอสัตว์ไม่โดน
แล้วล็อกไม่โหลดไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่เป็นไรกูทำเชลฟ์
โอ้ย
เสียงใครยิงอ่ะ
มีใครดักกูอยู่ปะเนี่ย
เมื่อกี้ใครยิงอ่ะ
ผม
เห็นมันเหรอ
เปล่า
ได้แดนกูไว้ก่อนเดี๋ยวกูไปเก็บศพเดี๋ยวกูวิ่งชาร์จมันให้
ได้ยินเสียงอะว่า
เฮ้ย
เอ็นดับเบิลยู
ยิงเหรอ
อะแต่ว่า เอาไงวะ
พี่ดีมาของมาเยอะไหมพี่
ก็พอได้อยู่อะ โบสถ์ เอ สี่ เหรอ
ครับ
อืม
กูตายแล้ว
เหมือน
เฮ้ยจากใน
โดนจากไหน
จะยิงจากใน
จาก
ในบ้านเหรอ
บ้านนะ
ในบ้าน
เมื่อกี้
แล้วกูจะไปจอดไหนวะเนี่ย
โอ้ดีเช่ โดนยิงกระหน่ำอีกแล้วไอ้เสือเอ้ยกูเก็บของไปได้นะทางนั้นนะ
เฮ้ยกูรู้แล้วมันอยู่ไหนไอ้แดน
อยู่ไหน
เราต้องรอให้มันยิงอีกอีกนัดนึงอ่ะ
มึงก็เอาตัวนอกให้ได้อะตอนนี้โดนกระหน่ำแล้วข้างนอกอะ
อ่า เอ็น อี พี่ เอ็น อี
เฮ้ยล็อกไม่โหลดไอ้เหี้ยแล้วกูจะไขยังไงวะ
N เฉียงหน่อยหนึ่งอะทาง E อะ
อ้าวอันนี้เสียงปืนมึงนี่หว่าไอ้เวน
มันอยู่แถวมึงเว้ย มึงต้องหันมาหากูแล้วมันจะอยู่ระหว่างกลางเลย
เออ เฮ้ยตัวไก่ยิงเหรอ
ที่บ้านไม่ยิงนะ
ไอ้เดนไอ้แดนหน้ากูเลยแดน
เฮ้ยโอ้
ไอเนี่ยกู
ไอ้กูเห็นปุ๊บแม่งยิงกู โอ้ timing ชิบหายมันมีสองตัว
อืมมีตัวไกลกว่านั้นตัวหนึ่ง
จี จี ที เอช นี่แหมมาไวจัด
หึ
มาไงวะ
เฮ้ยใครยิงปืนนะเมื่อกี้
ในบ้านในบ้าน
บ้านมันเหรอ
ข้างนอกนะ
ใช่ ไม่มากี้ในบ้านยิงพี่นี่
อันนี้บ้าน อันนี้บ้านจีจีเหรอ
ไม่น่าใช่
มันมาไงอ่ะ
มันน่าจะเคยยิงกับ มันดูคิวฟีดมันน่าจะมา
ออกแล้วออกหมดแล้ว
มันวิ่งกลับไปแล้วนะไอ้แดน
แป๊บนึงขอเปิดไนท์ก่อน มีระเบิดปะวะ เดี๋ยวผมเข้าไปก่อนนะพี่ ลองหา
แต่
ประตูนี้ล็อก
มีใครเหลืออยู่บ้างเนี่ย
ผมผมเหลือผมเหลือผมเกิดใกล้
เอาไงโอม พี่ยิงล้วนนะ
ระวังนะ เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยไอ้ดอมโดนระเบิดตาย
ใช่ใช่ใช่แต่ผมเกิดใกล้
อย่างวะ อ๋อ
ไม่เอาวะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวรอคนก่อน
ที่เอาไปแต่ของไข่นะไม่ได้เอาอะไรไปเลย
ครับเฮ้ยเฮ้ยเฮีย จะยิงทะลุรั้วว่ะ โอ้โหไนท์แบตหมด
มาโอมเอานี่ไป ที่พี่
แล้วคืออะไรยิงกูเสร็จก็วิ่งหนีหายไปเลยเงี้ยหรอ
หนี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 ไปแล้ว
ไม่ไม่ไปหรอกเปลี่ยนจุดเว้ยคือมันมึงรู้แล้วไงมันอยู่ตรงนั้นน่ะ ไอ้พวกเล่นเป็นไง
หาศพกูไม่เจอไว้แดน อ๋อเจอแล้วไอ้เหี้ยอย่างไกล เมื่อกี้มันอยู่ข้างบนใช่ไหมที่มันยิงอ่ะ
สมมติว่าโบสถ์นี่มันอยู่ทางทิศไหน โบสถ์เป็นตรงกลางอ่ะ
มันจะอยู่ทิศเหนือ
ทิศเหนือ
ตรงมันมาจากสามแยกอะ
เชี่ยกูจะโดนโดนเดดช็อตยิงอยู่วะเนี่ย
อืม
พี่เข้ามาข้างในก็ได้นะ เดี๋ยวผมยิงกดไว้ให้ก่อน
เนี่ยใครยิง
ผมผมผมยิง
กูโดนยิงจากไหนอีกก็ไม่รู้อ๋อ
ใกล้ๆพี่เลยนี่
บน
อ๋อมันอยู่ใกล้กูเนี่ย โอ้แหลกว่ะโอ้กู เบื่อว่ะไอ้เหี้ย
ถ้าไม่ไหวแล้วกลับก็ได้นะ
กูเซ็งแบบไอ้เหี้ยลูกกระสุนแม่งมาทีแบบสามนัดทีเดียวอะ และไอ้เหี้ยนี่แม่งเล่นอย่างกระตายเห็นในชิบหาย กูอยากรู้ไอ้เหี้ยดิสมาคนไหนมันลงทะเบียนชื่อไอ้เหี้ยอะไรไว้
ตบไม้ล่วงเลย
แล้วพวกอยู่ตรงเตียงกูด้วย
เจอแล้วเหรอ
ศพกูก็อยู่แถวนั้นนะกูหนีไปไหนได้ล่ะไอ้เหี้ยแม่งเล่นรู้ดีซะขนาดนั้น
โอ้ยล็อกไม่โหลดอีกแล้ว
สู้ๆโอม
เห็นวิ่งเลย เงียบจัด
เหี้ยเอาคามายิงกูไอ้สัส
ใส่กิวนี่เว้ยกิวเขียว
เฮ้ยหงุดหงิดว่ะพี่ล็อกไม่ไม่ออกไม่ไม่โหลดอ่ะออกหนึ่งออกแล้วหมดแล้ว
โอเค
เอาปืนกูไปแล
เหลืออีกชั้นหนึ่ง้
วโอเคใครอยู่ก็อยู่กูกลับบ้านละ
มีกี่ตัว
พอ ตัวเดียวแค่ตัวเดียวอะ
สองตัวตัวเดียวเฮ้ยกูได้ยินสองตัวนะเพราะมันมี เอ เค ตัวนึงอ่ะ
ไม่รู้แต่กูไปแล้วเหี้ยพอใครเล่นก็เล่นแต่กูไม่เล่นเลย
ยิงรั้วดีกว่าโอม
เฮ้ยเดี๋ยวพี่
นี่มันก็ต้องเล่นให้จบอะตรงเนี้ย
เนี่ยยิงตรงนี้เข้าบ้างไปเลย
เช็คล็อกก่อน
มึงเล่นให้จบกูเล่นไม่ได้อะมันอยู่ตรงนั้นอะกูจะเกิดยังไงอะ
มึง
ระวัง
เซนเตอร์ดิ
ไม่ดันกันออกมาข้างในอ่ะ
ข้างบนมันยิงมึงได้นะ
ไปไปเลย
ตรงไหนยิงตรงนี้ยิงผมได้ปะวะหน้าต่างเนี่ย
มันมีบ้านข้างๆไง
แล้วมันยิงใครวะ
ในบ้านยิงแล้วเนี่ย
ยิงข้างนอกเปล่าพี่
ข้างหน้าผมตัวนึง
เอาเนี่ยถ้ายึดบ้านนี้ได้ก็เรียบร้อยอะข้างนอกอะ
เห็นกูได้ไง
พี่ไม่อยู่ตรงนี้นี่หว่า
เล่นคือเห็นกูได้ไง ตายจริง
มีตัวนึงอะพี่
มากกว่าหนึ่งอะพี่
เออไอจี ที เอส อะ อยู่แต่แถวนั้นแหละสองตัว ไอ้ที่มันเห็นกูได้ไงวะกูคานมาเนี่ยเมื่อกี้
อ้าวงั้นบอกกลับบ้านไงพี่
มันอยู่ตรงหินไปพี่อ่าผมเจอแล้วผมเจอแล้ว
ไม่รู้ อยู่ไหน
อุ้ยไม่ใช่เฮียศพ
ออกหนึ่ง
โอ้หวยยังโบเลยไอสัตว์ ไอแดนมาที่เคลียร์แล้วเนี่ย
ไอ้มีอีกตัวเหมือนจะ อยู่ในพุ่มพุ่มเขียวพุ่มใหญ่อะข้างล่าง ระเบิด
อืมได้ยินเสียงพุ่ม
ตายวันเคอเรนซี่
มี
โอ้กี่ตัวเนี่ย
มันวิ่งมันวิ่ง
เฮ้ยเกินเลยเดี๋ยววะ
พี่แดนตายเหรอ
มันอยู่ทิศเหนือใช่ไหม
ในพุ่ม
มันเจ็บอะ
ใช่พี่
กูได้จอดข้างล่าง
มันอยู่ล่างโบสถ์เนี่ยไอ้ดิม
ตายตายเลิฟเลิฟ
เออ
ล่างบททิศใต้ใช่ไหม
เว้ยกระเป๋าของไข่แม่งเต็มเลยมันจะมาเลดไอ้เหี้ยนี่แน่เลย
รู้ว่าเราถอยเถอะไม่ดีละ
ไม่มันจะมาเล่นเราหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่ทางนั้นอะถอยเถอะ
เดินโดนเข้าหลัง เอารถมาเอารถมา
พี่
ผมว่าถอยรอแล้วรอให้มันดูดิมันจะขายต่อเปล่า
เดี๋ยวเรารอเข้ารอเข้าหลังมาอีกรอบอ่ะ
เอาของไข่ไปเลยดีกว่าพี่
เออขายไปเลย
ใช่ใช่ใช่
เราถอยเลยตอนเนี้ย
ไม่
ออกเลย
ถอยดีกว่า
พี่ถอยเลยพี่ถอยเลยก็ได้นะ เดี๋ยวผมอยู่ในบ้านกันเลย
วิ่งเนี่ยปืนเต็มเลยไอ้แดงไม่เชี่ยไม่มีกระเป๋าใส่
เหมือนกัน ปืนแม่งเพียบเลยอะ
เชี่ยมีระเบิด
ไขควงหมดแล้วพี่โบ
ปาระเบิดแม่ง
หมดแล้วเหรอ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่เต้
เออ
นั่นเห็นไหมตรงนั้น
มันขึ้นมาจากทิศใต้ใช่ไหม
ทิศทิศเหนือ
ตรงนั้นเคลียร์ป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันมาจากทิศเหนือโอเค
เดี๋ยวโอมอยู่นี่ก่อน
เออ
ลองลองยิงกันได้ไหม
เฮ้ย
ไม่พี่เหลืออีกล็อกเดียวเนี่ยเข้าไปได้แล้วเนี่ยเข้าไปหน้าโบสถ์ป่ะ
เออเนี่ยยิง ยิงแตกกันเนี่ย แม็กหนึ่ง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวลองเอาของไขมาไขอีกล็อกก่อนพี่
เผลอๆสอง
อีกล็อกเดียวแล้วค่อยยิงสุดท้าย
เหี้ยคือปืนตกเต็มเลย
นี่ นี่นี่มันเอาไอ้นี่ปืนใส่กระเป๋าแดน แดนได้ปืนมาละ
โอมพี่ว่า
เอาปืนมาหมดยัง
มันเสี่ยงว่ะ
กำลังกำลัง
นั่นแหละ เดี๋ยวเอาของไข่นิดๆหน่อยๆแล้วเดี๋ยวอยู่อยู่นี่ไขโบสถ์ด้วย
แป๊บนะ เดี๋ยววิ่งดูให้
เหลือล็อกตัวเดียวเข้าโบสถ์ได้เหลือล็อกตัวเดียวแล้วก็จะถึงประตูโบสถ์แล้ว
ตรงหิน เก็บไปแล้วใช่ไหมของอ่ะ
กำลังไล่เคลียร์ปืนไหนปืนอยู่แถวไหนพี่
ดู
ไม่มัน
ที่กูตายตรงไหนวะ
ตรงหินนะข้างล่าง
มันจะมาเติมมันจะมาเติมหรือเปล่า
เต็มเลยเนี่ย
มันมาเติมอยู่แล้วมันจะเหมือนจะมาเลทอ่ะ
น่าสร้างเชียวว่าทั้งนั้น ที่ยิงไปสามตัวสี่ตัวแล้วมึงยังไม่หมดอีกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอาปืนมา
โอ้ยรถมาพอดีเลย
ของไข่อยู่ไหนวะพี่ขอไข่ฟองนิดหนึ่ง
ให้กูก่อนเอ็มสิบหกอ่ะ
กูก็ได้ของใครมาก็ไม่รู้
ของกูของกู
แป๊บนึง
เต้กระเป๋าของไข่อยู่กับพี่ไหม
กูมีปืนแล้วก็กระเป๋าด้วย
ฮะ
กระเป๋าของไข่อะ
นี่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 มึงมาเอามึงมาไอ้ดอมมาที่กูก่อนมาเอาเอา
ไม่รู้
เอาแล้วใครเจอเป่าของไข่
ทีละคน
ไอ้มีคนวิ่ง
อะเมื่อกี้
ข้างล่าง
เอา เอาปืนที่ตีน
วางไว้ดิเออ
แต่แม็กไม่รู้อยู่ไหน
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ตายหำใหญ่
กูหาเอา
เจอแล้ว เอฟอีเอฟ
หำใหญ่ข้างล่างมีอีก
อี
ชมพู ตายอีดอกทอง
เจอข้างล่างพี่ทิศทิศทิศ E ทิศ E เนี่ยตรงผมใกล้ๆ
แล้วแล้วมึงเอาแม็กไปหมดเลยไอ้เย็ด
ที่อาย
แม็กกูไม่รู้อยู่ไหน
แม่
มึงถอยเลยมึงถอยเลยตอนนี้เก็บของถอยเดี๋ยวนี้เลย
ใกล้โอมตัวหนึ่ง
นี่กูเจอแม็กแล้วนี่เอายืนนิ่งๆ
ยิงไม่ได้มองไม่
กลับเถอะ ว่าไม่ดีแล้วแหละ
กลับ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 กูบอกกลับเลยกลับเลยถอยเก็บของกลับ ต่อให้เหลือล็อกนึงก็ช่างแม่มันของเราเยอะแล้วแต่เราโดนเข้าหลังเนี่ยไม่คุ้มละเดี๋ยวจะหัวเสียกัน
อืม มึงรอไปเข้าหลังมันนี้กูดีกว่าทั้งนั้นน่ะ ถ้ามันจะเอาต่อนะรอดูแล้วกัน
มันอยู่ไหนโอมไอตัวเฮียเนี่ย
ไม่รู้วิ่งไปไหนละเกตหมดเลยสตามิน่าหมดแม่ง
มันใส่ชุดอะไร
เห็นแต่ดำๆอ่ะ
ถ้ากิวกูยิงไปแล้วตัวหนึ่งแล้วก็มีกิวชมพูอีกตัวหนึ่งอีดอกทองอ่ะ ตัดเจออัลฟาเขาวิ่งหนี
เย็ดแม่กูว่าแล้วทำไมรู้ดีจังไอสัตว์แม่งมาซะขนาดนี้
เฮี้ยเป็นเฮี้ยเลยวะไอ้ตี้เฮี้ยเนี่ยจะเข้าหลังเราตลอดทุกรอบเลยนะ
ตามติดชีวิต
เหมือนมันเตรียมเลดบ้านนี้อยู่แล้วหรือเปล่าแล้วมันมันมันเห็น เห็นพอดี
กูว่าเชลมันอยู่เขาฝั่งนู้นน่ะตรงข้ามน่ะ
เฟทัล เยี่ยมเยี่ยมมาก
ได้เก็บของเสร็จยังเนี่ย
เสร็จแล้วแต่กระเป๋าของไข่ตกอยู่ตรงที่แดนอยู่ เพราะแดนเฟทัลออกมา
ชิต
มึงถืออยู่ใช่ไหม
มันตกอยู่ตรงกูอะกูกำลังจะหยิบปืนมาเปลี่ยนลูก
ไหนวะ
ศพมันอยู่แถวไหนพี่จะ
ไอ้สัตว์
เฮ้ยใครเหยียบ
กู้ปืนมันแล้วเอาไปทิ้ง
ยังไม่รู้ว่าข้างล่างน่ะ
เอากูได้ยินเสียงคนเหยียบไม้ข้างหน้ากู เหยียดแม่
อ้าวทำไมพี่หลุดไปเหรอ อ๋อ โอเคพี่กำลังวิ่งไป
หน้าดอมตรงไหนวะ
อ่าทิศ เอ็น ดับเบิลยู พี่ หลังต้นไม้ใหญ่
อ่า
ฝั่งนู้น
ข้ามถนนไปไหม
ข้ามข้ามข้าม
กูจำได้ว่ากูอะหยิบกระเป๋าเอ้ยหยิบปืนแล้วกระเป๋าร่วงแต่ตอนเนี้ยกระเป๋าอยู่ที่มือกูได้ไงวะ
กระเป๋าอยู่ที่มือเออกูก็หาอยู่ไอ้เหี้ยไม่มี
ไม่กระเป๋าไม่อยู่ที่มือกระเป๋าหายไปแล้ว ที่มือกูเอานี่ไงตกอยู่นี่เจอละมาละมาละกระเป๋าของไข่มาละ
เอ้า
ไปไปไปถอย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 
ผมอยู่ให้มีใครจะไปกับผมไหมผมอยู่ทางทิศใต้ของโบสถ์เนี่ยจะจะถึงแล้วเนี่ย
ปล่อยไปแล้วใช่ปะ
วิ่งถึงรถแล้ว
โอเค
และแล้วเสียงพวกมึงว่าไง
โอเค งั้นไปกันได้เลยนะ
ไม่เจอว่ะพี่ไม่รู้มันแอบหลังต้นไม้เปล่า
โอมไปแล้วใช่ปะ
ครับจะถึงรถแล้วเห็นธงแล้ว
โอเคไปกันเลย
อ๋อผีไอ้สัตว์
โอ้
ห่วย
ผีมีเสียงเหยียบไม้ด้วยเหรอวะ
มึงฟังเสียงดิดอมมึงฟังเสียงเกียร์ดิ
มันไกลมันไกล
อุ้ย
ไอ้
ขวา
มันดักรถ
บาเลตดีเฮีย
มึงเจอรถเราแล้วใช่ไหม
กูเหมือนกัน
เดี๋ยวเช็ค kill feed ก่อนกี่เมตรไอเจยิงเจ็ดสิบเก้าเมตร
ไอ้เหี้ยสิ่งพุ่มบัก
ใกล้มากเสียงได้ยินอ่ะ
อ่าทาง
อยู่หน้ากูโอ๊ยโอ๊ย
บังเกอร์
ขวาเราเลยอ่ะ
โอ้ยอยู่พุ่มว่ะพี่
เฮล
ไหนวะ
อุ้ยกูยิงมันไปแล้วว่ะทำไมกูตายอ่ะโอ้โหหลังยิงกู
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยละเซิร์ฟไม่โคตรแหลกเลย เดี๋ยวกูก็พังอีก
เหลือใครบ้าง
กูเซ็งชิบหาย เอส อี นาวตาย
อืมได้ยินเสียง
เหลือไม่งั้นเอารถออกไม่ได้ เอาเฮียแล้วเกิด โหรถพอดีเลย
รถจอดตรงไหน
รถจอดตรงธงจะลอง
จอดทิศเหนือพี่เหนือของโบสถ์เลย
ทิศเหนือ
จะลองวิ่งขึ้นไปลองดูแต่ตรงศพกูมันเป็นกระเป๋าไข่อะเด็
กูต้องขยับรถเข้าไปใกล้
เดี๋ยวจะพยายามค่อยๆไปรถนะพี่แล้วเดี๋ยวขับออกเลย
จอดรถโคตรไกลอ่ะเดี๋ยวกูวิ่งไปดูให้ไม่ได้เอาของไข่มานะ
โอเคพี่
เดี๋ยวติดไปสักสามสี่อันเพื่อเจอรถมัน
ต้องหาเสียงให้เจอเนี่ย
ข่วยมันยิงแล้วมันไม่มีเสียงเว้ยมันแบบมันแหลกอะมึงรู้ตัวอีกทีคือมึงล่วงแล้วอะ
เหี้ยมันเล่นนอนกันอะไอ้เหี้ย
นี่แหละมันทำให้กูร้อน
ไอ้ที่มึงยิงเมื่อกี้ตัวหน้าพี่เต้ใช่ปะที่ตายอ่ะ
เฮ้ย มันมาทำอะไรกันอยู่หน้ากูก็ไม่รู้เนี่ย
กี่ตัวพี่
หน้าไหน
พี่อยู่ไหน
ตรงแดนน่ะเอ้ยมันวิ่งต่อยผีอยู่เว้ย
จุดมึงอะตรงไหนล่ะ
เนี่ยเนี่ยไอโอมเห็นกูปะหิน
เออ
เออแต่โอมไม่มีปืนแต่โอมไม่มีปืนกำลังวิ่งไปรถ
หน้ากูเลยโอม มึงไปหาคนมีปืนมาดิ
วิ่งมาหาโอมพี่
เหี้ย
รถอยู่ตรงมึงเหรอ
ใช่รถอยู่ตรงโอม
มันวิ่งมันมาต่อยผีเว้ย
มีปืนปะ
แต่มองไม่เห็นนะดิ
ผมมีผมมี
มันไม่มีมันมันต่อยผีมันต่อยไม่มีไม่มีมันต่อยมันต่อย
มันอะมันอะมันอะ
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
ผีมันนอนอยู่มันนอนอยู่ มันนอนอยู่ข้างหน้าโอมมันไม่ไปไหน
ตรงไหนวะ
เนี่ยไอสัตว์เอ้ยมึงเห็นมันลุกปะเนี่ยเนี่ยเอากูวิ่งตามให้เลยเนี่ยเอา
เห็นแล้วเห็นแล้วแต่มืดชิบหายเลย
นี่นี่วิ่งมาพุ่มนี้นี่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 โอ้ยเพื่อนมันมีปืนเพื่อนมันยิงกูเรียบร้อยกูตาย
มืดชิบหาย
โอเคกำลังวิ่งไป
กูวิ่งไม่ได้วะกูซีสามสองที่
ค่อยๆ
อุ้ยมีคนยิงกูจากไหนวะ
เฮ้ย
บนเขาเสียงเหมือนบนเขานะทางซ้าย
อือหือ
มันทำเชลหรือวิ่ง sector ไว้เฮียไม่กล้าวิ่งเลยกู
มาเห็นแล้ว
เขียวมีปืนมาชุดส้มอ่ะ เอ เค อ่ะ
ตายจะ จี ที เอส
ไอ้เหี้ยอีดอกอะยิงกู
พี่พี่ดอมแถวๆโอมมีคนนะ
มีมีคนนึงเออเหมือนจะนอนอยู่ใต้หินน่ะ
แต่มองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยอะ
แป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวกูดูให้
โอเคผมกำลังวิ่งเข้าไป ผมอยู่สามแยก
นี่คือหน้าแบบติดจอแล้ว
อ่ะกูเห็นแล้ว
ชุดขาวโดดผมนะ
ใกล้อมวะ
เจ็บเจ็บเจ็บ
เฮ้ย ที่ยิงไม่มี
เฮ้ยคนแถวอม
กูเห็นแล้ว
เสียงอะ
อืมจี
ตาย
มีตัวนึงจะตายเหมือนกัน
ตรงไหนวะ
มันกางเกงส้มเว้ย
ตอนนี้อยู่ไหนกันวะ
อุ้ยวับ
อ๋อ
ไหนวะ
ใครยิงเมื่อกี้เนี่ย
มันมันมัน เดี๋ยวเราตามรถแล้วขับออกเลยด้วย
รถมีของอะไรวะล่ะเอารถถอยออกกัน
นั่นแหละกำลังจะถอยพี่
มียังไหนวะไอสัตว์
วันนี้
อืมห้องแม่งเลย ลงขับเลยอ่ะ
ไปแล้วนะ
วิ่งมาทางเขาทางซ้าย เขาทางพี่อ่ะมันจะมีเขา วิ่งมาตัว
มาผมก็ได้พี่
เฮ้ยตัวหนึ่ง อุ้ยชิบหายแล้ว
อุ้ย ชิบหายไปไปไปก่อนไปก่อน ซ้ายไปซ้ายไหม
ยางแตกดิ
ผมหาขับหาพี่ขับไปทางพี่
กี่ไปกี่
ไปเหยียบกูนะ
ยางมันแตกมันสะบัดพี่
ต้องลงกูต้องลงกูต้องลง
ตายเลิฟไอตัววิ่งตามตาย
มันตายเออ
โอเค
มีตัวเดียวใช่ปะ
ไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวไปขอไปก่อนขอไปก่อน
เออเห็นตัวเดียวเห็นตัวเดียวก็ไอตัวที่กูบอกแล้ววิ่งมา
เย็ดแม่
ซ่อมได้ซ่อมก่อนเลยนะ
กลับไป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 ซ่อมกลับไปซ่อมคนอื่นลง
มันเกิด sector เนี่ย ตอนนี้มีตัววิ่งอยู่หน้ากูตัวหนึ่งอะกูอยู่
ซ่อมตัดอนิเมะ
มันอยู่ไหนวะพี่
เกือบเมืองอะ
ตัดอนิเมะเอา
ไอ้เหี้ยไม่รู้แถวนั้นแหละ
มันก็เกิด sector เหมือนกัน
กูวิ่งไม่ได้นะกูเจ็บมากกูสี่สาม
โอ้รถไหลว่ะเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ย
พวกมึงไม่แม่นเท่ากูหรอกไอ้น้อง
กูอยากไปช่วยไอ้เหี้ยแต่กูเสียววะ
วิ่งหายไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้ยังวิ่งอยู่หน้ากูอยู่เลย
พี่โอมาต่อยอมหน่อยพี่
โอเค
เสียวตรงวิ่ง sector แล้วมันจะเจอรถเรานี่เนี่ย
มันเจอแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่คันนี้ไง
แตกกี่
เอางี้
เข้า
ยางวะ
มึงกลับไป
หลังพวกกูยับเลยนะ
มึงกลับไปเลย
แต่กี่ล้อ
แตกสอง เดี๋ยวเช็คอีกล้อก่อน อ่ะยางนี้ก็แตกแตกสามเลย
อืม
โอเคโอเค
โอ้ย
ไปแล้ว
เหี้ย
ครับก่อนนะ
เหนื่อย ไปเดี๋ยวไปโอ้เดี๋ยวไปเด้ออมเผื่อเจอคน
และแอดมินเขาสั่งออเดอร์อะไรหนา
แค่อ๋อเรา
ไปที่ไหนวะเนี่ย